สวัสดีครับนี่คือรายการ Blend Gamer TV วันนี้มาอยู่กับเกม Garry's Mod กันนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนิดหน่อย เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะลืมละ เรื่องอะไรนะ ผมลืมละ
สักเรื่องอะคุยแม่งหมดอะคุยแม่งหมดทุกเรื่องอะ
เอาเรื่องอะไรดีอะ
กินข้าวไปไทยแลนด์เกมโชว์ไปไหนก็คุยอะคุยแม่งหมดอะ
ถ้างั้นเราคุยเรื่อง Devil May Cry Devil May Cry ไหมครับ
ใช่ป่ะครับ ผมหันหน้าไปหาคนนะครับคุณก็หันหน้า มาเลยครับ
ไม่เอาไม่เล่น
สักเรื่องอะครับคุยสักเรื่องครับผมไม่เคยเล่น Devil May Cry ครับบ้านผมจนนะ
<laughs> ทำไม
เออ
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไงแต่เฟิร์น
Call of Duty Black Ops 2 ก็มีครับ Modern Warfare 3ก็มีครับแต่บ้านจนครับ
ทำไมขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
เออ งั้นเอา Modern Warfare 3ครับ
ครับผม โอ้ยง่วงนอนจุง
<laughs> เชี่ย
เอ้ย
เฮ้ย มันไม่หลับไปแล้ว เดี๋ยวแม่งเดินมานั่งเดี๋ยวแม่งเดินมานั่งเอง
โอเคครับ มานั่งใหม่ครับ
<laughs> มานั่ง ก็อ่ะ
เออ
เฮ้ย
เอา
<laughs> เฮ้ยจะไม่ตาย ก็
โอเคไป
มาผมจะขอถามคำถามของคุณเฟิร์นนะครับ คุณเฟิร์นหันมาในทางนี้นะครับ
เฮ้ย จะบอกว่า ได้ถามไปเดี๋ยวว่ามันเป็นไอ้นี่เปล่าพวกคุณเป็นไอ้นี่เปล่า
อือหือ ว่าไง
แบบว่า
คือ
โอเคครับ
ไอตัว
คุณเฟิร์นครับ
เฟิร์นอะตัวพวกคุณอะ
คะ
error ป่ะ
คุณเฟิร์นครับ คุณชอบเล่น Black Ops ไหมครับ
ไม่อ่ะไม่ชอบอ่ะ
คุณโซฟครับ
ประเด็นคือ
ขอเล่น Black Ops ไหมครับ
ครับ
เคยเล่น Black Ops ไหมครับ
เล่นครับ
ชอบด่านไหนมากสุดครับ
เล่นครับ ก็ ด่านที่ผมชอบมากที่สุดก็คือโคฟฮะ
อ๋อเลยครับ อืม แล้ว
โอเคนะ
แล้วซอมบี้ Black Ops เนี่ยคุณเคยเล่นไหมครับ
เคยครับ
อืม
ดูหัวฉันสิทุกคนดูหัวฉัน
<laughs>
เอาบ้างอะเอาบ้างเอาบ้าง
โอ้ยกูหมุนไม่ได้ กูหมุนไม่ได้ ไอ้เชี่ย
คือพวกเรา
ดูเอ้ยดูด้านหลังดิเฮ้ยทุกคนหาไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
คือล็อกจัดอะไรประมาณนี้
ดูด้านหลังดิดูด้านหลังดิ
<laughs>
ก็มาครับตาคุณปาล์มถามแล้วครับ คุณปาล์ม จะเอาไว้ครับ คุณปาล์มครับ
เอาล่ะ
มานั่งเก้าอี้ครับ
ใครเคยเห็นไอ้คนแบบเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้เชี่ย อะไร ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
เอา
มานี่เลยนี่เลย
พอเออ
อือ
อายเขา
อือ อือเออ
เนื้อ
ไม่นะมิกูอ้าว
อู้
อะไรวะ
ฮะ
เออ
เฮ้อ
เอา
ไอ้เชี่ยเอา
ลบพอเลิก เล่นนะครับ
ก็เบนเกมเมอร์นี่เป็นคลิปที่ไร้สาระมากเลยครับ
เฮ้ย ไปพันไปพัน
ก็ขอลาตัวไปก่อนพบกันใหม่วันหน้า สวัสดีครับ ระเบิดอะระเบิดอยู่ไหนอะ
บายบาย
ระเบิดรัวๆดิระเบิดรัวๆเอารอแป๊บนึงรอแป๊บนึงตัวผมหายไปไหนเนี่ย
ระเบิดลบแล้วครับระเบิดลบแล้วครับระเบิดลบแล้วครับ
เออไอ้เชี่ย
เออ
เอ้ยปลาไปเอ้ยมาปลามาเลยครับปลามาใส่ผม
เอาระเบิดเฮ้ยมิกูยังหัวละปาระเบิดด้วย
กองเป็นไรกองเป็นไร
ทำไมล่ะ
มิกลุ่มมดดินดูนี่มิกลุ่มมดดิน
เอ้ย
ไม่กบมดดิน
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละมุมกำลังดีนั่นแหละมุมกำลังดีนั่นแหละ เอ๊ะ ทำไมครับคุณปาล์มครับ ทำไมครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ฮะ
ใครแม่งทำอะไรวะ
โอ้โห
วิชาหลบร้อยวันพันปีเฮือ
อย่าห้ามทำเฟิร์นนะอยู่เฉย
มายิงผมเลยครับทุกคนมายิงผมเลยครับไม่กลัวหรอก ดอลักเมทัลครับ ไอ้เหี้ย โทนี่แม่งบิน เอ้ย ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ